วัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอประชาเตือนอาบน้ำผิดวิธีหน้าหนาวเสี่ยงอัมพาตเส้นเลือดในสมองแตกวันที่ 23 พฤศจิกายนนายแพทย์ประชากัญญาประสิทธิ์ได้ออกมาโพสต์ไขข้อสงสัยว่าทำไมอัมพาตชอบเป็นตอนอยู่ในห้องน้ำผ่านเฟซบุ๊กหมอประชาผ่าตัดสมองโดยหมอประชาได้ออกมาสาธิตด้วยการอาบน้ำอุ่นและน้ำเย็นซึ่งก่อนอาบคุณหมอก็ได้วัดความดันในร่างกายก่อนที่จะอาบน้ำหลังจากนั้นเริ่มต้นด้วยน้ำเย็นปรากฏว่าน้ำเย็นทำให้เส้นเลือดหดตัวลงทำให้ความดันร่างกายเพิ่มสูงขึ้นส่งผลต่อสมองรับความดันไม่ไหวเลยแตกในที่สุดต่อมาคุณหมอได้ลองแช่ในน้ำอุ่นประมาณ 20 นาทีปรากฏว่าความดันลดลงอย่างเห็นได้ชัดซึ่งน้ำร้อนจะทำให้เส้นเลือดขยายตัวความดันลดลงแต่การแช่น้ำอุ่นนานๆจะทำให้หน้ามืดและหัวฟาดพื้นในที่สุดนอกจากการอาบน้ำแล้วการที่เรารีบลุกการเบ่งถ่ายการจามก็มีผลต่อความดันในสมองเช่นกันคุณหมอแนะนำว่าไม่ว่าจะลุกจากที่นอนหรือจะทำอะไรควรค่อยๆลุกและคนที่มีความดันสูงไม่ควรอาบน้ำเย็นหรือน้ำปกติส่วนคนที่มีความดันต่ำก็ไม่ควรอาบน้ำอุ่นนานควรอาบน้ำปกติหลังจากแช่น้ำอุ่นหรืออาบน้ำอุ่นด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ